วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ test BYD Seal นะครับ ผมก็ได้ test นิดหน่อยนะ ผมรู้สึกว่ามันขับดีมากเลยนะ แล้ววันนี้นะเราจะ test ดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยไหม เพราะว่า drag coefficient ของคันนี้นะครับเป็น 0219 นะครับ ต่ำกว่า Tesla Model 3 อันนี้เป็นคู่แข่งกับ Tesla Model 3 นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่ามันใช้ไฟฟ้า ต่ำแบบน้ำใช้ไฟฟ้าน้อยเท่า Model 3ไหมแล้วก็วิ่งได้ไกลแค่ไหน แล้วก็ อยากจะวัดดูได้ว่ามันมีแบตเตอรี่ใหญ่แค่ไหนนะครับ ตามสเปคมันจะเป็น 82.5 กิโลวัตต์ hour นะครับ โอเค อันนี้เป็นใช่เป็น performance all wheel drive นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ ภายในข้างหลังนะครับ อย่างนี้ Voila โอ้ glass roof ambient light ข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ หืมหืม คุณชอบไหม โอเค อ่ะ โอเค มันมีเสียงขวดนะครับ แต่ว่าโอเค เราต้องเริ่มจากบ้านแล้วเราจะเริ่มนับดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะครับ เพราะเราจะ test แบตเตอรี่ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็น100%มันเป็น 99.8 ผมก็ได้จดแล้วว่ามันเป็น 99.8 นะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียบชาร์จตอนนี้นะ มันจะไม่ชาร์จไปถึง 100%มันจะบอกว่าชาร์จเสร็จแล้วเพราะมันก็หามันเป็น 100%นะครับ แต่ว่าคันนี้มันแปลกๆนะคือมันไม่มี trip meter เหมือนรถธรรมดาคันอื่นนะครับ โอ้เดี๋ยวมันก็โชว์อุณหภูมิข้างนอก เออเออนั่นก็ดี <laughs> เมื่อเราเข้าไปในนี้นะครับ อ๋อ ตอนนี้มันไม่เรียก new energy มันเรียก energy นะครับ แต่ว่า มันจะไม่โชว์นะว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน watt hour ใช่ไหมอันนี้มันเป็นตั้งแต่มาจากโรงงานนะครับ เราเป็นตั้งแต่รถใหม่นะ แล้วก็อันนี้นะครับ consumption curve มันจะโชว์ที่ผ่านมา 50 กิโลเมตร ก็ยุ่งยากนะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเห็นในนี้นะครับ accumulated discharge energy ก็เราดู accumulated charge energy สองอันนี้เราก็คำนวณได้ว่ารถมันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เราเริ่มจากบ้านก่อนแล้วเราต้องขับไปที่ ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนเราจะ test ทุกอย่างนะครับ ขับไปเหนือทางเหนือนี่นิดหน่อยนะครับ เรามาถึง Ionity นะครับ อันนี้มันจะเป็น starting position นะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูนะว่า ในนี้นะครับมันมีRange mode มัน show standard หรือว่า dynamic ได้นะครับ standard มันจะเป็นแบบ flat rate มันไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าเราขับ ว่าขับเร็วหรือว่าใช้ไฟฟ้าเยอะหรือว่าน้อยแล้ว dynamic มันจะเป็น government base นะครับ มันจะต่ำกว่านะครับ เราจะใช้ standard เราจะได้ รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ตอนเราตั้งแต่เราเริ่มมันเป็น 520 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็plan ก็คือเราจะขับไปทางเหนือ เดี๋ยวเข้าไปดูในแผนที่นะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะ แล้วก็เราจะขับไปทางเหนือสุดเลยนะ 91 กิโลเมตร แล้วก็กลับมานี่ก็เป็น 182 กิโลเมตรนะครับ ไปกลับนะ จะ test 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ได้จดแล้วว่าเราเริ่มเท่าไหร่เนี่ย 1453 กับ 1399 นะครับ แล้วก็เราก็จะ reset trip จะมันจะมีปุ่มที่นี่นะครับ เหมือน BYD คันอื่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น trip A trip B กับ odometer เราก็จะ reset trip A นะครับ อ่ะโอเค let's go โอเค เราเริ่มขับนะครับ เราต้องขับ 122 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราใช้ Eco Mode ได้นะ บางคันนะ ผมจำไม่ได้คันไหนนะEco Mode มันจะขับไปเร็วไปถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราต้องขับ 122 เพราะมันจะเป็น 120 GPS speed นะครับ แต่ว่าคันนี้นะ ผมว่ามันเก็บเสียงได้ดีนะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นนะ เลนซ้ายนะครับเขาเพิ่งจะเลิกเพิ่งจะลาดยางใหม่นะครับ โอ้เงียบดีเลยนะ โอ้โห แล้วก็คันนี้มันมีอย่างหนึ่งที่ Tesla ไม่มีนะครับ คือ Head up display ฮะฮะเลิศดีนะครับ แล้วก็เราต้องเปิด <laughs> heater 25 องศานะครับ ถ้าเป็นคันอื่น Tesla หรือว่าคันอื่นนะรถเยอรมันหรือว่าอะไรเนี่ยสัก 21 22 มันจะพอดี แต่ว่ารถจีนนี่มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ทำไมนะครับ แล้ววันนี้มีเป็นยังไงนะครับ ก็มีลมนิดหน่อยนะครับ สว่างดีนะ ตอนนี้เกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ ที่นี่ 15 องศาแล้วก็สว่างนี้นะครับ แต่ว่า Seal นะครับมันก็นั่งสบายดีนะ เบาะนุ่มดีนะครับ แล้วก็ผมก็ชอบเซดานอย่างนี้นะ ไม่ค่อยชอบ SUV นะ เก็บเสียงได้ดีนะครับ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือ Auto Steer นะ มันทำอะไรแปลกๆนะครับ มันอยู่ดีๆมันก็ขับไปกำลังจะเปลี่ยนเลน หรือว่าตอนเราขับโค้งมันก็ปล่อยไม่ทำงานแล้วนะครับ เราก็ต้องจับพวงมาลัยแล้วก็นี่แล้วบางที <laughs> มันก็ไม่ work เราก็ต้องพยายามกดปุ่ม โอเค ตอนนี้มันกดปุ่มให้มัน work อีกทีหนึ่งได้ บางทีปุ่มไม่ work นะครับ แล้วก็ถ้าเราขับเร็วไปมันก็ไม่ work นะครับ ถ้าเร็วกว่า 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ อันนี้นะเทสลาดีกว่าแน่นอนนะครับ Auto Steer กับอีกอย่างนะครับ คือตอนเราใช้ Cruise Control มันขับไม่ค่อย smooth ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับ กับทุกคันนะ BYD แต่ว่ารู้สึกว่าคันนี้มันดีกว่าคันอื่นที่ผมได้ลองนะคันอื่นนี่มันโอ้โห มันขับไม่ smooth เลยนะครับ แล้วก็Seal นี่นะ ตอนเราขับที่โค้งอ่ะมันไม่ค่อยเบรกเยอะเท่าคันอื่นและส่วนใหญ่นะรถจีนนี่แย่ขนาดนะครับขับแบบซูเปอร์ไฮเวย์โค้งนิดเดียวเบาแบบเบาลงตั้งเยอะจาก 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 90 นะครับผมว่าโอ้โห มันยังไงเนี่ย คนจีนมันขับอย่างนี้เหรอ <laughs> แต่ว่าจะเทียบกับรถจีนทั่วไปกับ BYD คันอื่นนะผมก็ว่าคันนี้มันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ดีเท่า Tesla แน่นอนนะครับ นะอันนี้ผมก็ว่าแปลกนะครับ เหมือน BYD คันอื่นนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราจะ ขึ้นหรือว่าลงที่ cruise control speed มันจะขึ้น 1 หรือว่าบวก 1 หรือว่าลบ 1 นะครับ มันไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ต้องทำยังไงนะ ก็มีวิธีเดียวคือเราจะต้องเร่งจนถึงเราได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วก็กด cruise control มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ ถ้าเราดูอะไรในนี้นะจออะไรอย่างนี้เปลี่ยน display นะครับ แล้วก็เราทำอะไรอย่างอื่น แล้วก็เรา re-enable cruise control มันก็จะกลับไปหา display อันนี้ทุกครั้งนะครับ เหมือนรถจีนคันอื่นนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมก็สังเกตนะว่ามันแปลกๆนะ ตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราใช้ Eco Mode นะ มันจะ ใช้ all wheel drive ตลอดนะครับเนี่ยแล้วก็ Regen ก็ all wheel drive ตลอด มันไม่ใช้หนึ่งมอเตอร์ที่จะ ประหยัดไฟฟ้านะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นเกี่ยวกับว่ามันใช้ PM motor 2 อันหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่ารถคันอื่นส่วนใหญ่นี่มันจะ mix PM กับ induction motor แล้วมันจะได้ปิด มอเตอร์อันหนึ่งได้ แล้วก็ตอนนี้มันก็ใกล้เออเราเพิ่งจะผ่าน 50 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เราใช้ 235 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร ผมว่ามันสูงหน่อยนะModel 3 นะครับ ถ้ามันจะข้างนอกมัน 14 องศา ถ้า Model 3 ขับที่ 14 องศาอย่างนี้นะครับ มันน่าจะใช้สัก 200 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร ก็แปลว่าคันนี้มันควรจะใช้ไฟฟ้ามากกว่า Model 3 นะครับ โอเค เราเพิ่งจะผ่าน 100 กิโลเมตร checkpoint นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้า 246 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะครับ แต่ว่ามีอะไรแปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าเราดูนี่นะ รถมันก็วิ่งได้ 5,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าเฉลี่ย 193 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร แต่ว่าถ้าเราสองอย่างนี้คูณกันนะ มันจะเป็นสัก 900 กิโลวัตต์ hour นะครับ ที่เรา discharge แต่ว่า Car Scanner มัน report ว่าเรา discharge 1,400 กิโลวัตต์ hour นะครับ ทำไมไม่เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าเราเอา 1,400 เนี่ยหาร 5,000 นะครับ มันก็จะเป็นสัก 280 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร อันนั้นมันก็สูงมากนะครับ ผมก็ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกนะมันอาจจะมีอย่างอื่นที่มันใช้ไฟฟ้าที่มันไม่นับใน trip meter นี้นะครับ อาจจะเป็น preheating อาจจะเป็น vampire drain BMS หรือว่าอย่างอื่น หรือว่าถ้าใครได้ใช้ vehicle to load นะครับ แต่มันก็เยอะนะ มันเป็นสัก 400-500 กิโลวัตต์ hour นะครับ ที่มันหายไปที่ไหนก็ไม่รู้ หรือว่า อันนี้นะครับ มันจุ มันไม่ได้พูดความจริง มันอาจจะ under report บอกว่ามันต่ำกว่าที่มันเป็นความจริงก็คิดดูสิตอนนี้ 193 นะครับ แล้วก็เราใช้ 240 ถ้าเราขับไกลไกลนะครับ แบบ test นานๆนะสมมติว่า 1,000 กิโลเมตร challenge อันนี้มันน่าจะขึ้นนะครับ เราน่าจะเช็คดูนะว่ามันหลังจาก 1,000 กิโลเมตรเนี่ย มันตรงกันไหมกับอย่างอื่นนะที่เราดูนะครับ ตอนนี้เกือบเที่ยงคืนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 June นะครับ เป็นวันที่มัน สว่างสุดนะครับที่นอร์เวย์นะ แล้วก็ที่นี่ออสโลมันก็ยังอยู่ทางใต้หน่อยที่นอร์เวย์แล้วมันสว่างขนาดนี้นะครับ เที่ยงคืนนะ ว้าว เดี๋ยวดูเมียซอเป็นยังไง นะครับ แล้ว<laughs> ถ้าเราไปเหนือกว่านี้มันก็ยิ่งสว่างกว่านี้นะครับ โอเคแล้วผ่าน 150 กิโลเมตร checkpoint นะครับ แล้วตอนนี้เราใช้ 230 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะครับ มันก็ยังสูงพอๆกับทุกครั้งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยว autosteer นี่มัน โอ้โห มันทำอะไรไม่รู้แปลกๆตลอดเลยนะครับ เราเสร็จ test นะครับ แล้วก็รถมัน report ว่าเป็น 179 กิโลเมตรที่จริงมันเป็น 182 กิโลเมตรแปลว่ารถคันนี้มันนับน้อยไปตั้ง 1.5% นะครับ แล้วก็ถ้าเราเช็คข้อมูลทุกอย่างนะ ตอนแรกที่เราเริ่มมันเป็น 1,399 แปลว่าเราใช้ 44 กิโลวัตต์ hour แต่ว่าเรา regen 1 กิโลวัตต์ hour ก็ที่ผมเข้าใจคือเราจะต้อง เอา 44 แล้วก็ลบ 1 มากลายเป็น 43 กิโลวัตต์ hour แล้วก็ 43 กิโลวัตต์ hour หาร 182 กิโลเมตร มันเป็น 236 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร มันก็คงจะตรงกับที่รถมัน report นะครับ อันนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะ reset แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งครับ โอเค แล้วก็คราวนี้นะครับ เราจะขับ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมลืม reset trip meter เมื่อกี้นะครับแต่ว่าเป็นไรเพราะเรารู้ว่ามันเริ่มจากเมื่อไหร่นะครับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้รถมาคำนวณว่าเราขับได้อีก 207 กิโลเมตร แล้วก็ loop ที่เราจะขับ ถ้าเราจะขับ full loop นะครับ มันจะเป็น 200 เอ้ยมันจะเป็น 182 กิโลเมตร ก็ ดูก่อนนะว่าเราจะขับเต็มเลยหรือว่าเราจะกลับรถก่อนนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราขับแค่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็ใช้ทั้ง 2 มอเตอร์นะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุที่มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ Okay, let's check the weight. Front axle 12, wait, 1180. Oh, she is a heavy car. What? 2,320? <laughs> Oh, shit. Almost as heavy as a BMW i4. A lot heavier than Model 3. Wow. โอเค ตอนนี้เราครบ 50 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รถใช้ไฟฟ้า 193 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะครับ โอ้โห อันนี้ใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับModel 3 Highland ตอนหน้าหนาวนะครับ ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าคันนี้นะ แปลว่า BYD นี่มันกินไฟเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอจนถึงเรา test จบนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่า มันจะขับเต็ม loop ได้ไหมหรือว่าเราต้อง กลับก่อนนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฮอมนะครับ เรายังไม่ไปถึง end point นะที่เราจะกลับรถนะครับ แต่ว่า ผมว่าเราจะต้องกลับก่อนนะครับ เพราะว่า ผมได้คำนวณว่าเราน่าจะมีสัก 80 กิโลวัตต์ hour net capacity นะครับ ตามสเปคมันเป็น 82.5 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีสัก 20 กิโลวัตต์ hour นะครับ เหลือนะ แล้วถ้าเราใช้ 200 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรแปลว่าเราวิ่งได้อีก 100 กิโลเมตรนะครับ เราต้อง เดี๋ยวไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่นะ จากนี่ไป Ionity มันเป็น 76 เซน กิโลเมตรก็ได้มั้ง เพราะว่าเราต้องเผื่อไว้นิดหน่อย เผื่อไว้ถ้ามันตกเร็วกว่านี้ตอนแบตเตอรี่ต่ำเรายังไม่รู้นะจะเป็นอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวขับไปอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ U-turn แล้วก็กลับไปทางใต้นะครับ ตอนนี้เราครบอีก 50 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เราใช้ 195 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร มันก็ยังสูงนะครับ ก็แปลว่ามันควรจะเป็นประมาณ 190 นะ อันนี้เราต้องขับอีกสัก 40 กิโลเมตรนะครับ กว่าเราจะไปถึง Ionity นะ โอเค test นี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็ผมได้คำนวณนะว่าเราใช้ 200 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ ครั้งนี้นะครับ โอ้โหมันเยอะหน่อยนะ แล้วก็ผมก็ดูได้ว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนตั้งแต่เราเริ่มนะ แล้วตอนนี้เราเหลือ 4.5%ก็คำนวณว่าเรามี 80.8 กิโลวัตต์ hour net capacity นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้มันเป็น 21-29 องศานะ แล้วคันนี้มันจะรับได้ 150 กิโลวัตต์นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามัน แบตเตอรี่มันร้อนไปไหมหรือว่ายังไงเนี่ย โอเค ลอง test ดูนะ ชาร์จนะครับ โอ้140 กิโลวัตต์นะครับ resting voltage เป็น 550 โวลต์ แต่ว่าตอนเราชาร์จเนี่ยมันจะสูงกว่านี้นะ 602 โวลต์นะครับ อันนี้เป็น LFP แบตเตอรี่นะครับ Blade battery อ๋อ energy density ของ Blade battery มันต่ำนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่านี้มั้งที่รถมันหนักนะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมต้องคำนวณว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็เห็นว่ารถคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ ถ้าเทียบกับ Model 3 นะครับ ขนาด Model 3 หน้าหนาวนะครับ กับ Highland นะแต่มันหนาวกว่านี้ถนนเปียกมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าคันนี้นะครับ วันนี้นะ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่า all-wheel drive system ของ BYD มันไม่ค่อยดีเท่า Tesla หรือว่า <laughs> BM นะ BM i4 M50 น้ำหนักพอๆกัน ไซส์พอๆกัน ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าคันนี้นะครับแบบ Seal นะผมก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใช้อัน PM motor 2 อันแล้วมันต้องวิ่งตลอดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่า drive coefficient ของคันนี้มันดี ก็ที่คนเห็นเนี่ยคือตอนเราขับเร็วนะครับกับเทียบกับเราขับช้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันเยอะ แต่ว่าใช่ตอนเราขับเร็วอันนั้นมันอุ่นกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับแต่ อุณหภูมิอย่างเดียวนะ เพราะว่าตอนเรา test Highland หน้าหนาวอ่ะ มันก็ยังใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าคันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่า BYD เขาไม่ค่อยทำแบบยังไงดีอะเขาทำ EV ไม่ค่อยเก่งเท่า Tesla หรือว่า BM มั้งผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มันก็วิ่งได้ไม่ค่อยไกลนะครับถึงแม้แบตเตอรี่มันใหญ่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ test ดูนะ 1,000 กิโลเมตร challenge มันจะเร็วแค่ไหน ผมว่ามันไม่เร็วเท่า Tesla แน่นอน แต่ว่ามันอาจจะเป็น 10 ชั่วโมงก็ได้มั้ง แต่มันขึ้นอยู่กับว่า charge curve มันเร็วมันยังไงนะ ตอนนี้เรารับ 150 กิโลวัตต์นะครับ เราต้อง test ดูนะ ว่ามันจะชาร์จ 150 นี่นานแค่ไหนนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าคุณอยากจะรู้นะว่ามันจะเป็นยังไงกับ 1,000 กิโลเมตร challenge คุณต้องดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ว่า charging curve เป็นยังไง ก็ต้องดูวิดีโอในช่องหลักนะครับ เพราะผมไม่ทำช่อง Thai เกี่ยวกับ charging test นะครับ โอเค นั่นก็เป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ